วันนี้เราเพิ่งเล่นเกมนี้จบนะครับ Great Western Trail นะครับเวอร์ชันอาร์เจนตินานะครับ
จริง
ก็คือรอบนี้เรามีบิลลี่
อุ้ย
บิลลี่ hey hi and then เก่งนะครับ แล้วก็น้องเจีย แล้วก็น้องบุญนะครับ
อืม
ก็เป็นใครผู้ชนะครับเกมนี้
เร็ว
บิล
So Billy you won the game
เอ้ยโชว์โชว์สกอร์โชว์
เอ็น
So
สกอร์นะ
นี่คือสกอร์ของเรานะครับ เจ็ดสิบสอง นะครับ เฉือน เฉือนน้องเจียไปแค่สามคะแนนนะ
เล่นแบบวง
แล้วก็เฉือนหัวพวกผมขาดเลยไปกี่แต้ม
เฉือน สองเท่าเลยเก่ง
เออ
ตอน
สามสิบหก เจ็ดสิบสอง
เละ
โอเค
เละมาก
จริงๆเกมนี้ต้องบอกเริ่มต้นก่อนคือเราเป็น อ่า เราเป็นคนต้อนวัว เราเป็นพวกแบบเหมือนคาวบอย แต่ว่านี่เป็นสไตล์อาร์เจนตินา ต้องต้อนวัวไปส่งใช่ไหม แต่ระหว่างทางเราก็เจอกับอะไรมากมายนะครับ อย่างเช่น
การต่อย
ไอ้
ต่อยคน
ช่วยเหลือคน
farmer
ช่วยเหลือคน
ตอนนี้ก็เป็น
ที่มา
No.
นักเลงเก็บค่าทาง
ตามธีมเกมมันคือเขาอะต้องการให้เราไปช่วยทำนาอะไรอย่างนี้
แต่เขาเก็บเงินเราไง
แต่แล้วเขาก็เก็บตังค์เราใช่ไหม
ต่อย
แล้วก็ซัดเลยรออะไรล่ะ
โอเค ทีนี้แต่ละคนมาดูดีกว่าว่าแต่ละคนเล่นแบบว่ายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวบิลลี่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้มาเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ So I'll help you
อืม
so I'll help you speak in Thai
อืม
ก็คือของบิลลี่เนี่ย ที่เขาคะแนนเยอะเนี่ยเพราะว่า
เอ้ยอ๋อ
เขาเน้น
จะเสียใช่
เขาเน้นยังไงนะ
เป็นเทรน
เน้นเออเน้นรถไฟ เป็นคนเดียวที่เก็บรถไฟได้ทั้งแถบเลย
นี่อย่างนี่เลย
ไม่มีใครนี่คือมาถึงตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยใส่พวก conductor กับเอา disc อะเอาคะแนนทั้งหมดเลยไม่มีพลาดเลย
อืม
อืม
แล้วเหมือนไม่ได้มีใครมาแย่งกับเขาเหมือนตอนแรกๆเก่งพยายามจะแย่งกับเขาป่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ยอมแพ้
แล้วก็ไม่ทัน
สัมภาษณ์หน่อยครับ
พอเห็นปุ๊บก็คือแบบไปสายอื่นดีกว่ามันคือเราไม่ทันเขาแล้วเขาเล่นคนแรกแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขา
ใช่
อืม
ได้คนที่จะบูสต์ความเร็วของรถไฟไปก่อน
อืม
อืม
ให้ผมแบบอืมไปทางอื่นดีกว่า
แต่เขาเล่นคนแรกเขาได้การ์ดน้อยเงินน้อยมากเลยนะในมือ
ใช่ใช่ใช่ผมเองแหละที่ถอดใจ
ใช่ <laughs> เพราะว่า
ผมเองเหรอที่รู้สึกถอดใจ
ไอเกมเนี้ยคือรถไฟอ่ะ ถ้ามันตามกันทันอ่ะมันจะกระโดดข้ามหัวกัน
ใช่
ก็คือยิ่งอยู่เกาะๆกันอ่ะไอคนท้ายมันจะกระโดดปุ๊บทีเดียวเลย
อืม
ย้ำว่าถ้าตามทัน
อืม ใช่แต่ว่าเราตามไม่ทัน แล้วเหมือนกับ
อืม
แล้วทุกคนก็ทิ้งรถไฟไปหมดเลย
ใช่แล้วเขาก็ปั้นนะเขาให้ให้ให้งาน
ใช่
you give jobs to the girls
Yeah.
อืม
Female empowerment.
<laughs> female power <laughs> ก็คือเขาก็จ้างคนมาแล้วเขาก็ปล่อยคนจ้างคนปล่อยคนจ้างคนแบบคนแบบอย่างเงี้ยรัวๆเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับ active ตลอดเลย
อืม
ประมาณนั้นนะ ซึ่งกลายเป็นว่า
รับทรัพย์รัว
การ์ดออก
ก็โอเค กลายเป็นสายหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วของเก่งเขาเล่นสายไหนครับ
แล้วก็มี passive
สายบิวพยายามสร้างเมืองต่างๆแต่ว่าพอสร้างไปสักพักจะรู้สึกว่าเออเราก็เริ่มเป็นยาจก
แต่ยูเพิ่ม ยูเริ่มมาสร้างมันประมาณแบบกลางๆเกมแล้วปะ
ใช่ใช่ผมเริ่มมาสร้างกลางๆเกมแล้ว
เหมือนตอนแรกไม่ได้โฟกัสมากตอนที่บิว
ใช่ใช่ ผมพยายามแบบถัวเฉลี่ยไปก่อนรวมๆว่าเราจะไปทางไหนดูดูแต่ละคนก่อนว่าจะเล่นอะไรซึ่งดูไปดูมาลืมดูตัวเอง
ใช่ อืม ใช่ ไอมีอีกอย่างหนึ่งนะ คือไอเนี่ย มันเป็นเวอร์ชันอาร์เจนตินาใช่ไหมเวอร์ชันปกติอะไอ้ที่มันได้ข้าวอะ
อืม
ที่มันได้ข้าวตามจำนวนบ้านที่อยู่ในในฟาร์มอะ
อืม
ฮะ
อืม
มันจะเป็นได้เงินแทน
อ๋อ
ได้เงินหนึ่งบาทตามจำนวนบ้านที่อยู่ในป่าเวอร์ชันแรกที่พี่เล่นนะไม่ไม่นับพวกนิวซีแลนด์อะไรพวกเนี้ยแต่ว่า
เออ แต่อันนั้นคือไม่มีข้าวหรือเปล่า
ไม่มีข้าวไม่มีหน่วยเงิน
อ่า ก็คือเป็นเงินใช้เงินเป็นหลัก
ใช่ ประมาณนั้นโอเคแล้วก็ของเจียเล่นสายอะไรครับ
สายทำทำนา
สายต่อย
สายต่อย
สายกำหมัด สายทำนา
สายต่อย
เออ
บนหลังคนแบบจริง
เออใช่
power
เออตอนแรกไม่ได้ตั้งใจหรอกแบบว่าอยู่ๆมันเก็บตังค์เราเยอะเกินรู้สึกโมโหก็เลย
ๆอืมรู้สึกหมัดแข็งขึ้น
เลยต่อยเก็บเก็บเก็บแล้วก็ได้เต็มแม็ก
แต่มันดีอยู่นะมันได้ข้าวเยอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ได้เข้าเยอะมากได้แต่ว่าก็แบบคือมาอยู่ตอนแรกอะอยู่ข้าวมีอยู่เนี่ยพอพอมาลงช่องแบบได้ข้าวปุ๊บอะก็คือได้เต็มแม็กปุ๊บแล้วก็ส่งส่งเรือได้ยี่สิบแต้ม
อืม อ๋อใช่เพราะว่าส่งเรือไปลิเวอร์พูลแล้วมัน
สายเทนนิส
ใช่ใช่
แบบทีเดียว
ใช่
ไม่มีใครแย่ง
ทีเดียว ไม่มีใครแย่งยี่สิบแต้มของเรา
ก็เน้นๆอยู่นะสายข้าว
ใช่ แล้วก็วางเนี่ยเต็มเลยตรงเนี้ย
แต่สายข้าวมันใช้เงินเยอะตรงนี้แหละ
ใช่มันใช้เงินตรงนี้เยอะไม่รู้เอาข้าวเลยไม่รู้เอาเงิน
ตรงมันต้องคอน
ก็บอกว่า
มาจากไหนนะ
เออต้องคอน convert farmer มาเป็นคนงานเราเนี่ยมันต้องจ่ายเงินเยอะมากเลยคุณหาตังค์มาจากไหนครับ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละดิเออเรามาเอามาจากไหนวะมันเอามีมีเก็บ
กู้กยศ
passive แต่มานิดหน่อยแล้วก็
อืม
อืม
นี่คำมันได้บาทเดียวแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราจบเข้าเข้ารอบเร็วตรงนี้
ได้ตังค์เยอะมากเลยนะ
อืม
แต่อาจจะมีบางช่วงที่ว่าพี่เขาเข้าเร็วมัน
เออใช่แล้วก็
อืม
ทำให้ได้เงิน
เหมือนกับมาได้ตรงเนี้ยเยอะมากเลยแบบว่าตอนแรกคือแบบจนมากแล้วก็มามาอยู่เนี้ยแล้วก็ได้บูธตรงเนี้ยเต็มเลย
อ๋อ เพราะว่าเขาเอา dis อะไปแปะในตามเมืองได้เพราะว่าเขามีข้าวเยอะไง
ใช่
อืม
พอเขาเอา dis มาแปะปุ๊บเงินก็เลยได้มาจากตอนที่ส่ง
ใช่
อ๋อใช่
ข้าว
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ต้องเสีย
เออ
คือมาตรงนี้ปุ๊บขึ้นมายี่สิบเหรียญตลอด
ค่า
เขาไม่เสีย
คือไม่ได้ทำเงินกับวัวทำเงินกับการส่งข้าว
อืม
รวยเว้ย
พูดอย่างนั้นก็ได้
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ของยูเป็นไงครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นสายพยายามเล่นตามเกม
อืมแล้วก็มาติดได้เงินได้เงินได้เงิน
เลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัว
ไปหยิบ
โคตรจนเลย
ธีม
เลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวจริง
ตามธีมไงเป็นคนตามธีม
หยิบ objective มาเป็นแบบว่าต้องต้องซื้อวัวสามสี่ห้า
เออไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยแต่ไม่มีห้านะตอนแรก
ใช่แล้วห้าไม่อยู่ในนี้ด้วยซ้ำ แล้วแล้วเกมเนี้ยมัน refill ตลาดแค่สองรอบแล้วไม่มีห้าโผล่มาเลยเพราะว่าทุกคนแบบต้องบอกก่อนทุกคนเริ่มเล่นกระดานแรกทั้งนั้นเลยวันนี้ผมเพิ่งสอน
ดวงล้วนๆใช่
ๆอืม
แล้วกลายเป็นว่าต้องมาลุ้นเอาตลาดสุดท้ายว่าจะมีห้าโผล่มาไหมไม่งั้นใบนี้คือ
ลบสอง
โดนลบ
เออเออเออ
ใช่
ใช่
เออ
แต่มันโผล่มาพอดี
จริง
มือดีมากแล้วก็เลยได้ซื้ออย่างน้อยก็ยังได้ห้าคะแนนจากตรงนี้
ยัง
แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึงก็คือตอนเริ่มอ่ะเราเริ่มคนสุดท้ายใช่ปะเงินเราเยอะก็จริงแต่การ์ดเราเยอะแล้วเราการ์ดมีเจ็ดใบใช่ไหม
อืม ใช่ฮะ มันต้อง discard ออกอยู่ดี
เออมันต้อง discard ออกแล้วแบบมันมีซ้ำสี่ใบอ่ะก็เลยแบบ
อืม
อ๋อ
ไม่รู้จะทำอะไรตอนแรกก็เลยแบบมันไปส่งเลยมันก็ไม่คุ้มเราเลยต้องมาเริ่มที่แบบกลางๆกระดานเออ
ใช่ ขายสองบาท ได้สองบาท
แล้วพอกลางๆกระดานอ่ะมันกลายเป็นว่าเราวิ่งไปจบกระดานไม่ทันแล้วเรามาแบบโอเอบาง turn ที่แบบต้องมาตบตรงนี้เราเลยแบบไม่ได้วิ่งจบเกมขายวัวขายวัวเงินก็เลยไม่ค่อยพอเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ใช่
โอเคแล้ว so how do you feel about the game? It's not that heavy, right?
Fine. No, I think it's alright. Not too heavy.
Yeah. If you compare to like any other heavy Euro game like Brass, it's like
เยอะมันกว้าง
not that tight.
เอาไม่ทัน ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องโฟกัสตรงไหน
Mm, it's not too suffocating.
Yeah,
Yeah.
แต่มันตาแรกไง
that's what you think.
ใช่ผมยังโฟกัสไม่ออก
พอเป็น
<laughs>
ว่าควร
พอเป็นตาแรกมันยังมองเกมไม่ออก
อ่ะคุณว่าไงครับ
คือผมสำหรับผมมันตาแรกผมก็เลยยังโฟกัสไม่ออกว่าเราควรไปเล่นตรงตรงไหนและตรงไหนแบบเราจะได้
อืม
take benefit เยอะที่สุดจากตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยแบบ มั่วไปเลยแบบสุ่มไปเลยทำทำพยายามถัวเฉลี่ยไปได้เยอะ
ใช่ มันมีมันมีผิดหลายอย่างด้วยคือแบบตอนแรกที่พี่แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะที่แบบว่าอันนี้เอาออกก่อนไหมอันนี้เอาเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เอาเรือที่แบบมันต้องแก้ระหว่าง
ๆใช่
turn แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่เล่นกันจนเข็นไปจนจบ
<laughs> เข็น
เข็นไปจนจบได้
เขียนกันไปเรื่อยๆจนจบได้
เออเข็นจนจบได้ก็โอเค
แมวก็คือ หลับไปสามตื่น
ไม่พวก
ตรงกล่องเขียนสองชั่วโมงเล่นจริง
พี่ กล่องเขียนร้อยห้า
สองวัน
ร้อยห้าสิบนาที
เออ
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่ง
เราเล่นกันไปประมาณ
สี่
สี่
เออเกือบสามสาม
ก็โอเคเป็นตัวเลขที่โอเค
ก็โอเคนะ
โอเคแล้วก็
เฟรลี่แมท
สองคนนี้คือเพิ่งพาเขามาเล่นยูโรครั้งแรกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครั้งแรก
ก็จัดด้วย
อืม
เออ
จัดด้วยเกมนี้เลย
ง่ายชิว
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ